สวัสดีครับ เราได้รับแจ้งมาให้ไปรับโลงนะครับนำมาซ่อมทางวัดแจ้งว่าโลงไม่เย็นนะ เคยใช้ได้ดีอยู่แต่มันก็เย็นไม่ฉ่ำมันไม่ค่อยเย็น เราก็เลยเอามาแกะดูนะครับ ปรากฏว่าสิ่งที่เราเจอก็คือโลงใบนี้ครับพัดลมคอยล์ร้อนเนี่ยนี่คือพัดลมคอยล์ร้อนนะครับ ใบอย่างเงี้ยติดตั้งถูกนะพัดลมจะหันหมุนอย่างนี้จะเห็นว่าใบนี่ติดตั้งถูกนะครับติดตั้งถูก ฝักลมข้างหลัง แต่ปัญหาคือมันขาด ชิ้นส่วนไปชิ้นหนึ่งนะครับ นั่นก็คือฝาครอบของคอยล์ร้อนนะครับ นี่คือคอยล์ร้อน โดยหลักการแล้วเนี่ยคอยล์พัดลมเนี่ยฮะจะทำหน้าที่ดูดอากาศนะครับ ให้เอาอากาศเย็นเนี่ยที่อยู่ฝั่งนี้นะครับ วิ่งผ่านคอยล์ร้อนเพื่อระบายความร้อนนะครับ ที่เกิดจากระบบออกมาผ่านตัวมันแล้วเป่าออกไปทางนี้พูดง่าย ๆ ก็คือพัดลมจะดูดอากาศจากฝั่งนี้ผ่านคอยล์ร้อนหาพัดลมแล้วก็เป่าไป แต่ทีเนี้ยถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้าไม่มีฝาครอบอย่างเงี้ยนะฮะไม่มีฮูดนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือลมเนี่ยมันก็จะเข้ามาจากทุกที่ทุกทางครับ เข้ามาตรงนี้บ้าง เข้ามาข้างบนบ้าง เข้ามาข้างๆบ้าง แล้วผ่านพัดลมไป ซึ่งพัดลมเนี่ยมันก็ทำหน้าที่ของมัน แต่เมื่อไม่มีฮูดเนี่ยหรือไม่มีฝาครอบนะครับ จะทำให้การควบคุมทิศทางลมให้วิ่งผ่านคอยล์ร้อนตัวนี้เป็นไปไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยประสิทธิภาพในการระบายอากาศของคอยล์ร้อนตัวนี้เนี่ยมันก็จะไม่ดีนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าคอยล์ร้อนเนี่ยที่ดีเนี่ยต้องมีฮูดเป็นยังไงหน้าตาอย่างไรนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ จะเห็นว่า ใบเนี้ยจะมีฮูดสีดำๆนะฮะใบพัดลมเนี่ยก็จะอยู่กลางประมาณกึ่งกลางใบนะของขอบเพื่อที่จะดูดอากาศที่อยู่ในเนี้ย วิ่งผ่าน แล้วก็ออกไป นะครับควบคุมทิศทางได้ลมก็จะวิ่งผ่านคอยล์ร้อนเท่านั้นโอเค ส่วนตัวนี้ มันไม่มีนะครับมันไม่มีเดี๋ยวเราจะทำการวัดแรงลมกันนะครับว่าระหว่างที่มีฮูดกับไม่มีฮูดเนี่ยต่างกันอย่างไรนะอันนี้คือภาพก่อนซ่อมการแก้ไขนะครับ เราจะทำการวัดแรงลมนะครับด้วยเครื่องมือตัวนี้นะครับเป็นตัววัดแรงลมนะครับโดยถ้าเกิดลมผ่านวิ่งผ่านตัวนี้เนี่ยใบพัดก็จะหมุนก็จะรู้ว่าลมเนี่ยวิ่งเร็วเท่าไหร่โดยที่หน่วยที่มันบอกเนี่ยก็จะเป็นเมตร per sec ครับหรือว่าเมตรต่อวินาที ผมจะมาวางไว้ตรงนี้นะครับแล้วดูว่าความเร็วลมที่มันดูดเนี่ยณตอนนี้เท่าไหร่ผมจะวางตรงกลางนะครับกลางของคอยล์ร้อนเลยตรงกลางคอยล์ร้อนกลางคอยล์ร้อนเลยแล้วก็ชิดเลยนะชิดแล้วก็กลางคอยล์ร้อนเลยค่าก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด นะฮะ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ถึง หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ นะฮะวิ่งขึ้นวิ่งลงมา หนึ่งจุดเจ็ด แล้วกันนะครับสูงสุด หนึ่งจุดแปดศูนย์ นะครับต่ำสุดก็คือ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง นะครับอันนี้คือภาพก่อนที่เราทำการแก้ไขนะครับลมที่วิ่งเข้ามีความเร็วลมอยู่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากที่เราทำการปรับปรุงแล้วเนี่ยความเร็วลมจะเป็นอย่างไร ตอนนี้นะครับหลังจากที่เราทำการเปลี่ยนตัวคอยล์ร้อนนะฮะแล้วก็ใส่ตัวควบคุมทิศทางลมให้ลมเย็นเนี่ยเข้ามาได้อย่างเดียว ตรงนี้ครับที่เราใส่เพิ่มขึ้นไปเพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยอากาศร้อนที่ออกมาจากตัวคอนเดนเซอร์นะครับตัวคอยล์ร้อนเนี่ยมันก็จะลอยขึ้นบนใช่ไหมฮะพอลอยขึ้นบนปุ๊บถ้าเราไม่มีตัวนี้มันก็มีโอกาสที่จะเกิดลมหมุนนะครับอากาศร้อนที่ลอยอยู่ข้างบนเนี่ยก็จะถูกดูดเข้ามาตรงนี้อีกทำให้ประสิทธิภาพในการทำความเย็นเนี่ยลดน้อยลงนะครับดังนั้นเนี่ยพอเราติดตัวนี้เข้าไปแล้วเนี่ยเราก็ป้องกันไม่ให้อากาศร้อนที่ลอยอยู่ด้านบนเนี่ยมันดูดเข้ามานะครับก็จะดูดเฉพาะอากาศเย็นที่หนักกว่าเนี่ยข้างล่างดูดเข้ามาอย่างนี้แทนโอเคครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าหลังจากที่เราใส่ฮูดนะครับเปลี่ยนคอยล์ร้อนแล้วเนี่ยที่มีแบบมีฮูดนะครับแบบมีฝาครอบใบพัดลมเนี่ยแรงลมจะแตกต่างกันไหมของเก่านะฮะหนึ่งกว่าๆนะฮะหนึ่งจุดเจ็ดกว่าๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากเราเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยเราได้เท่าไหร่นะเหมือนเดิมนะครับตรงกลางตรงกลางนะครับใส่ตรงกลางนะครับ สองจุดสี่ แล้วกันนะฮะจะเห็นว่าความแตกต่างก่อนที่เราจะมีฮูดนะครับและหลังจากที่มันมีฮูดเนี่ยจะเห็นว่าแตกต่างกันพอสมควรเลยเนี่ยครับพอมีแรงลมมากขึ้นเนี่ยประสิทธิภาพในการทำความเย็นหรือการระบายความร้อนเนี่ยได้ดีก็แปลว่ามันสามารถทำความเย็นได้ดีขึ้นมานี่ครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับสำหรับเป็นช่างทั้งหลายว่าเราก็ใส่ตัวบังลมนี้ไว้นะครับแล้วก็ดูใบพัดลมว่าถูกทางไหมนะบางทีใบเอาใบดูดมาใส่ใบเป่าใบเป่ามาใส่ใบดูดมันก็ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพโอเคครับเจอกันโอกาสหน้า